ครับ สวัสดีครับ พบกับ CodingThailand กันต่อนะครับ ในคอร์สของ PHP Workshop นะครับ ระบบข่าวสารและก็กิจกรรมนะครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนะครับในส่วนของการแก้ไขข่าวนะครับ ซึ่งถ้าเราเมาส์ชี้นะครับที่ลิงก์เนี่ยนะครับ เราก็จะเปิดไฟล์ชื่อว่านะครับตัว frm underscore update underscore news นะครับ .php นะครับ แล้วก็มีการส่งใช่ไหมครับส่งตัว ไอ ดี นะครับของข่าวไปนะครับในแต่ละข่าวถ้าผมคลิกนะครับเห็นไหมก็จะส่งมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับ ก็คือถ้าขึ้นว่า object not found ก็คือยังไม่เจอนะครับ ก็คือยังไม่มีไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็คือไฟล์ตัว frm underscore update นะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาสร้างนะครับไฟล์นี้ก่อนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ลุยเลยนะครับอ่ะเป็นไฟล์นี้เดี๋ยวผม copy ไฟล์ไว้ก่อนดีกว่าเนาะนะครับ จะได้อ่า copy ชื่อไว้นะครับ จะได้ไม่ผิดใช่ไหมถ้าเราไปดูในโค้ดตรงนี้อ่าหรือใครจะ copy ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเรา new file มานะครับ ดูดีๆนะฮะ เราคลิกขวาที่ตัวอ่าสีเขียวใช่ไหมก็คือของตัว admin นั่นเองนะครับ ผมก็ new PHP นะครับ ไฟล์ขึ้นมา โอเค ผมก็วางลงไปนะครับอ่าโอเคนะครับ ก็กด finish ไปนะครับอ่าเพื่อความรวดเร็วนะครับ ตัวนี้นะก็คือฟอร์มเนี่ยเวลาที่อ่าเป็นฟอร์มอัปเดตเนี่ยมันก็เหมือนกับฟอร์มเพิ่มนั่นแหละ ถูกต้องไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนะตัวนี้เราก็จะมาที่ในส่วนของตัวฟอร์ม insert นะครับอ่าก็คือฟอร์ม news ตัวนี้อ่าเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนะครับ copy นะครับทั้งหมดเนี้ยนะครับก็กด Ctrl A ได้เลยใช่ไหมนะครับอ่าแล้วก็ copy มานะครับแล้วก็ลบออกให้หมดนะครับ แล้วก็วางลงไป Ctrl V นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราก็แค่เปลี่ยนนะครับจากตัวอะไรนะอ่าเพิ่มเป็นแก้ไขต้องไหมครับตรงนี้อ่าเป็นจากตัวเพิ่มเป็นแก้ไขนะครับอ่าจากตัวนี้เป็นเพิ่มข่าวก็อาจจะเป็นอ่ะแก้ไขรายละเอียดข่าวนะครับแบบนี้นะครับอ่าโอเคนะครับคราวนี้นะครับเราลอง test กันก่อนอ่ะอย่าเพิ่งแก้อย่างอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้นะครับ เราก็รับใช่ไหมอ่าอาจจะรับค่านะครับอ่าแบบ get ใช่ไหมมันส่งมาแบบ get ก็คือมีตัวอ่า ไอ ดี นะครับที่มากับ ยู อาร์ แอล นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะรับค่าตัว ไอ ดี ตัวนี้นะครับอ่าโดยก็อาจจะเป็นมันเป็นอะไรนะรหัสข่าวใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมขอดูในฐานข้อมูลด้วยนิดนึงนะครับอ่าเราเปิดตัว PHP MyAdmin มาเหมือนเดิม ที บี News ใช่ไหมอ่ามันก็จะเป็นตัวเนี้ยมี News ไอ ดี อยู่เพราะฉะนั้นผมก็ประกาศให้มันสอดคล้องกันแล้วกันนะครับ เป็น News ไอ ดี เท่ากับนะครับอ่าผมก็รับแบบ get มานะครับ รับตัว ไอ ดี นะครับจากตัว ยู อาร์ แอล มานะครับ ได้เท่าไหร่ สมมุติเป็น ศูนย์ศูนย์สี่ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เก็บไว้ในตัวแปร news ไอ ดี นะครับ อ่า โอเค จากนั้นผมจะลอง echo ดูใช่ไหมอ่า แก้ไขรายละเอียดข่าวรหัส อ่า สมมติผมก็จะโชว์รหัสเลยนะครับ ว่าผมรับค่าอะไรมาถูกต้องไหมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ echo ตัว news ไอ ดี ตรงนี้ อ่า echo ตัวแปรข้างบนนะครับ ตรงนี้ อ่ะ มาแสดงดูซิว่ามันมาจริงไหม อ่า ถูกต้องไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นลองเลยนะครับ ผมก็จะ โอเค กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมกดที่ตัวที่สี่ใช่ไหมรหัสสี่ อ่า โอเค เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นมาเป็นรหัส อ่า ศูนย์สี่ นะครับ ถ้าผมคลิกที่รหัสสองแล้วกัน เห็นไหมครับ อ่า ก็จะขึ้นมาในส่วนตัวนี้นะครับ ก็คือเรารับค่าจากตัวนี้นั่นเองนะครับ มาแสดงให้ดูนะครับ อ่า ว่ามันรหัสอะไรตอนนี้ที่กำลังแก้เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะต้องงานของเราต่อไปก็คือหนึ่งก็คือเนี่ยประเภทข่าวตรงนี้ก็จะต้องเลือกแล้วนะครับว่านะครับ เราต้องดึงข้อมูลมาจากฐานข้อมูลถูกต้องไหมครับว่าตัวรหัสศูนย์สองเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวทั่วไปหรือข่าวรับสมัครงานนะครับ อ่า ถ้าเป็นข่าวทั่วไปก็ต้องขึ้นแบบนี้ใช่ไหมฮะเป็นข่าวทั่วไป อ่า หัวข้อข่าวอะไรเราก็ต้องดึงขึ้นมานะครับ ของรหัสนี้ เนื้อข่าวอะไรก็ต้องดึงขึ้นมานะครับ อ่า ภาพประกอบข่าวอะไรนะครับ อ่า เราอยากดึงมาโชว์ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้คือภาพประกอบข่าวปัจจุบันใช่ไหมคืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า สถานะข่าวมันเป็นข่าวอะไรล่ะ เป็นข่าวเด่นหรือข่าวทั่วไปใช่ไหมเราก็ต้อง อ่า ให้มันเขาเรียกอะไรเป็น select ใช่ไหมฮะ ตรงเนี้ยนะ ตรงก็กดบันทึกก็คือเป็นการแก้ไขไปนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาลุยกันเลยนะครับ อ่ะ อันแรกเรามาทำตัว อ่า select box ตัวนี้ใช่ไหมกันก่อนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ อ่าทำการ select ขึ้นมาใช่ไหมครับ ตัว select ตัวนี้น่าจะมีแล้วไหมนะครับ อ่า น่าจะมีอยู่แล้วใน main ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้นะครับ อ่า มันมีอยู่ข้างบนไหม หรือเราจะเขียนเองก็ได้นะจริงเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ มันก็คือมันดึงตัวข่าวนะครับ อ่า แล้วก็ดึงตัวไทย จริงดึงตัวไทยก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่า เรา อ่า select star from ที บี new มาเลยดีกว่าเนาะนะครับ เพราะว่าไม่ต้องจอยตารางกันหรอกนะครับ เพราะว่าเราดึงเฉพาะนะครับ ในส่วนของตัวข่าวตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะดึงเฉพาะตัวนี้อ่า เนี่ย ดึงเฉพาะตารางนี้นะครับ ตารางตัว ที บี news นะครับ อ่ามันก็จะได้ตัว new type ไอ ดี มาอยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้อ่าโอเคว่าข่าวอะไรมีชนิดอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องจอยนะครับไม่ต้องจอยโอเค เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะ select star from T B news มาเลยนะครับ ตรงนี้โอเค ก็เป็น เอส คิว แอล นะครับ เท่ากับอ่าเป็นอะไรนะ select star from T B news นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ query ครับ ก็คล้ายๆกันกับตัว main ตัวนี้แหละนะครับ ก็ใช้ mysqli underscore query นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมขอ copy มาเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ ก็ run query ตรงนี้นะครับคราวนี้เราจะดึงมาแค่หนึ่งข่าว ถูกต้องไหม เราจะดึงมาแค่หนึ่งข่าวนะครับ ไม่ได้ดึงมาหมด เพราะฉะนั้นผมก็ where นะครับ โดยให้รหัสข่าวเนี่ยนะครับ เท่ากับรหัสที่ดึงมาจาก ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คือตัวแปรตัว news underscore id นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมใส่โค้ดเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็เติมตัวแปรเข้าไปนะครับ เราก็จะได้นะครับดึงข้อมูลมานะครับ เฉพาะนะครับแถวที่มีรหัสข่าวนะครับ เป็นรหัสที่รับมาจาก ยู อาร์ แอล ถูกต้องไหมครับ ถ้า สอง ก็รหัส สอง ก็เป็น สอง รหัส สี่ ก็เป็น สี่ นะครับ แบบนี้ อ่ะคราวนี้เราได้มาแล้วใช่ไหมเรา query มาตรงนี้ละปึ๊บอ่าอยู่เก็บอยู่ในตัว result new ตรงนี้ คราวนี้เราก็ต้องดึงข้อมูลถูกต้องไหมครับอ่าเราต้องดึงข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้อง fetch อ่า fetch อาจจะ fetch array ขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ ก็คล้ายๆในส่วนของตัว main นี่แหละนะครับอ่าเนี่ยตัว main เราก็จะมีการนะครับนะการ fetch นะแต่ว่าเราก็จะไม่วน loop นะ ไม่ได้วน loop อะไรใช่ไหมเพราะว่ามันมีแค่ record เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะ copy ตัวนี้นะครับไปใช้ได้เลยนะครับใครไม่ copy ก็พิมพ์เอานะครับ โอเค ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปวน loop นะครับ เพราะฉะนั้นเราดึงข้อมูลปุ๊บนะครับผมดึงแบบตัว associative array ขึ้นมานะครับ เป็นแบบชื่อคอลัมน์นะครับขึ้นมาผมก็เก็บไว้ใน row เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวแปร row ตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ row new โอเค ก็คล้ายๆเดิมใช่ไหมอ่าจริงๆถ้าเรามีการแสดงแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถที่จะ copy มันได้เลยครับเนี่ยพวก ไอ ดี topic อะไรพวกนี้นะครับมีอะไรที่เราต้องแสดงบ้าง เอาอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมายุ่งกับตัว select แล้วกันนะ ถ้างั้นเอาอะไรก่อนอ่าหัวข้อข่าวก่อนดีไหมอ่าหัวข้อข่าวนะครับลองดูก่อนนะครับในหัวข้อข่าวมันก็คือเป็น topic ถูกต้องไหมครับตรงนี้อ่าผมก็ copy ตัว P H P echo ตัวนี้มา นะครับอ่ามาที่ตัวหัวข้อข่าวตัวนี้นะครับก็คือ input text ครับ news underscore topic นะครับผมก็เพิ่มใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากแสดงค่าในตัว text box ใช่ไหมเราต้องใช้ตัว attribute ตัว value นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับใครจะพิมพ์เอาก็ได้นะ ก็คือเราก็ echo นะครับ row new ที่ดึงมาแล้วก็อ้างชื่อนะครับในส่วนของคอลัมน์เข้าไปอ่าโอเคนะ เนื้อหาข่าวก็เหมือนกันถูกต้องไหมครับอ่ามีมีไหมตัวนี้เนื้อหาข่าว น่าจะเป็นอ๋อนี่เราไม่ได้มีเนื้อหานะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม news underscore detail ก็ไม่ยากครับ เราแก้เลย ใช่ไหมอ่า text area text area จะไม่มีตัว value นะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เอาเองนะครับ ก็คือใส่อยู่ระหว่าง text ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นผมก็ echo เอาเองปึ๊บอ่าตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยนเป็น news detail อ่าโอเคนะครับ เอาง่ายๆก่อนอ่าให้แสดง สอง อันนี้ออกมาก่อนไหมเป็นหัวข้อกับเนื้อหาข่าวนะครับ ผมก็ refresh ลองดูอ่ะอ่าโอเคมาแล้วแต่ตัวนี้มันจะต้องยาวหน่อยใช่ไหมนิดนึงนะครับอันนี้ยังไม่ได้เขียนนะอ่าเห็นไหมตัวนี้มาแล้วเนื้อหากับหัวข้อข่าวมา แสดงว่าเราเขียนโค้ดถูกต้องนะครับเอาสองอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวตัวนี้มาทำต่อเอ่อเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้มันสั้นเกินไปใช่ไหมเนี่ยตัว input ตัวเนี้ยอ่าตัวนี้นะครับอาจจะกำหนดอ่าง่ายๆอาจจะกำหนดไซส์นะครับจริงๆก็ควรใช้ ซี เอส เอส มากกว่านะเอาไซส์แล้วกันนะครับเป็นสักเอ่อเท่าไหร่ดีแปดสิบ หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับไซส์เป็นหนึ่งร้อยพิกเซลนะครับโอเคผม refresh อีกทีหนึ่งอ่ะโอ้โหยาวไปนะหนึ่งร้อยสักแปดสิบพอไหมแปดสิบพิกเซลนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับได้ละหัวข้ออ่ะคราวนี้พอเรากลับไปที่ที่ตัว main เหมือนเดิมนะครับคราวนี้ถ้าเราคลิกที่ตัวหัวข้อที่สี่ใช่ไหมอ่า ไอ ดี ที่สี่ก็เห็นไหมเขาก็จะดึงนะครับตัวรายละเอียดมานะครับถ้าสามก็อ่ะดึงของสามมานะครับตามนี้ก็ถูกต้องใช่ไหมอ่ะคราวนี้ก็มาทำนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับตัวอะไรล่ะ select ใช่ไหม อ่าตัว select ตัวนี้นะครับ คราวนี้อ่าเราก็ต้องขึ้นใช่ไหมครับอ่าขึ้นไอ้ตัวประเภทนะให้มันตรงกันกับที่ดึงมาจากฐานข้อมูลคือตัวประเภทนะครับอ่าที่อยู่ใน list ฐานข้อมูลเรานะครับ ก็คือพวกนี้นะครับอ่าไหนล่ะประเภทเราเป็น ที บี News Type ใช่ไหมตัวนี้อ่าเนี่ยข่าวทั่วไปข่าวรับสมัครงาน มันเท่ากันกับนะครับเนี่ยฮะรหัสตัวนี้นะเทียบจากรหัสเลยว่ารหัสเนี่ยมันเท่ากันกับตัวนี้หรือเปล่าอ่าถ้ามันเท่ากันเราก็ให้มันอ่า select selected นะครับ คือเลือกอยู่ที่อ่าตัวบรรทัดนั้นนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราเช็คได้เลยว่าเนี่ยครับถ้ามันเป็นข่าวสมัครงานอ่าถ้าข่าวสมัครงานปุ๊บอ่าเท่ากันอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะอ่า selected แบบนี้นะครับ ก็คือเลือกแบบนี้เลยนะครับ โอเค ผมย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ เช่นอ่าตัวนี้เป็นข่าวรับสมัครงาน ถ้าคลิกแก้ไขปุ๊บอ่าตัวนี้ก็เป็นข่าวรับสมัครงานเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วเราต้องเช็ค if แล้วใช่ไหมว่ามันเท่ากันไหมนะครับอ่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้นะครับตัวโค้ดเดิมเนี่ยนะครับ เราก็มาเช็คส่วนตัวเลือกอันนี้เราตัดทิ้งเลยนะครับทางนั้นโอเค ผมก็น่าจะเช็ค if นะครับมาใน loop while นี่แหละใช่ไหมอ่าอันนี้คือเราดึงมาปกตินะครับ เพราะฉะนั้นในในในตัวนี้ใช่ไหมในในใน loop while เราต้องเช็ค if ละว่าไอ้เจ้า row new type เนี่ยที่ดึงมาจากตัวเนี้ยจากตารางเนี้ยมันเท่ากันกับในตารางข้างบนหรือเปล่านี่ก็คือตัวนี้เออตาราง new หรือเปล่าใช่ไหมถ้ามันเท่ากันเราก็ให้มัน selected ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผม if เลยนะ ผมก็จะเช็คได้เลยว่านะครับ ก็คือ if ด้วยรหัสนะครับอ่า if นะครับอ่าตัวนี้อ่าผมเปิดอ่าเปิด if ไปเลยนะครับอ่าถ้าตัวเนี้ยอ่า row new type เนี่ยนะครับ ที่เป็นชื่อคอลัมน์ว่าอ่าตัวนี้มาเลยนะครับ Ctrl C มาเลยปึ๊บอ่าโอเคเท่ากับอ่าก็เปรียบเทียบใช่ไหมถ้าเป็นเท่ากับสองอันคือการเปรียบเทียบ มันเท่ากับไอ้เจ้าของข่าวหรือเปล่านะครับ row ของข่าวไหม row ของข่าวเราชื่อว่าอะไรอ่าชื่อว่า row new นะครับ เราก็เอามาเลยอ่าแล้วคอลัมน์มันชื่อว่าอะไรในนี้ใช่ไหมคอลัมน์มันชื่อว่านะครับอ่าต้องเอา type ไอ ดี นะโทษทีลืมไป ต้องเอา new type ไอ ดี นะครับ เราตั้งชื่อเหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น new type ไอ ดี นะโทษที เราต้องเปรียบเทียบ จะไปเปรียบเทียบ detail ได้ไง เราต้องเปรียบเทียบที่ ไอ ดี ใช่ไหมอ่า เนี่ย ถ้า ไอ ดี นะครับ ประเภทข่าวของตาราง new type เนี่ย มันเท่ากันกับ type ไอ ดี นะครับ หรือประเภทข่าวของตาราง news นะครับ หรือตารางข่าวปุ๊บ ใช่ไหม เราก็ให้มัน selected เลยนะครับ อ่า นะครับ อ่า selected เลย ผมก็ echo เลย ถูกต้องไหมตรงเนี้ย อ่า ก็เขียน option เพิ่มเติมนี่ก็คล้ายๆตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ดูง่ายๆดีกว่า นะครับ อ่า ผมก็เขียนอะไรนะ option ใช่ไหมเพิ่มเติม เปิดปิด option ได้เลยดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมนะครับ อ่ะ เปิด option แล้วก็ปิด option กันไปก่อน โอเค เนี่ยข้างในตรงนี้นะครับ ก็ต้องเป็นตัวแปรที่เอาไว้แสดงตัว detail ถูกต้องไหมอ่า โอเค เพราะฉะนั้นผมก็ copy มาได้เลยอ่ะตัวนี้โอเคตัวนี้ผมยังไม่ลบนะ ตัวนี้ผมเอาไว้อยู่ เอาไว้ copy อยู่ อ่า โอเคนะครับ อ่า อันนี้นะครับ มันเป็นอะไรนะ เป็นตัวแปรใช่ไหมอ่า เดี๋ยวนะ เออ ต้องแก้ตัวนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวนะ อ๋อ ข้างในมันเป็น มันเป็น quote เอ๊ะทำไมเป็น quote ไม่ได้ สงสัยต้องเขียนแบบนั้นแล้วล่ะ โอเค ถ้างั้นผม copy ตัวนี้มาเลยดีกว่า ง่ายดี เดี๋ยวจะวุ่นวายกันนะครับ อ่ะ ถ้างั้นให้เรา copy echo ตัวนี้มาดีกว่าครับ แล้วเติม selected เข้าไปน่าจะง่ายกว่านะโอเคอันนี้ต้องมาแบบ quote double quote อีกนะ วุ่นวาย อ่ะ โอเค ก๊อปที่มันถูกมาแล้วกันนะ เออ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นในส่วนของตัว ตัวค่า เพราะฉะนั้นผมก็จะเติมตัวอะไรนะ selected เข้าไปนะครับ อ่า ดูดีๆนะ หลังตัวฟันหนูนะครับ เติม selected เข้าไปนะครับ แล้วผมก็ else ใช่ไหม else ตรงนี้ก็คือไม่ได้ selected ก็คือตัวเก่าเนี่ยครับ เนี่ยเหตุผลที่ไม่ลบเพราะว่าผมก็จะเติมนะครับ เนี่ยปีกาตรงนี้ อ่า if else นะ if else โอเคนะครับ โอเคนะ สรุปก็คือเราใช้ตัวเก่าดีกว่าเนาะนะครับ แล้วก็ใส่ตัว selected เข้าไปนะครับ คือถ้ามันเท่ากันเมื่อไหร่เราก็ให้มันมีอะไรนะ อ่ามีตัวอ่ามี select นะครับ อ่ามีการเลือกการเลือกอ่าโอเค ผมก็ refresh นะครับอีกทีนึงอ่าโอเค มาละเป็นข่าวรับสมัครงานนะครับอ่าผมย้อนกลับไปที่ main อีกทีนึง อันนี้เป็นอ่าสมมุติคลิกที่ตัวรหัสสามนะครับแก้ไขปุ๊บอ่าก็เป็นข่าวทั่วไปแล้วเห็นไหม โอเคนะครับ หลักการมีแค่นี้ อ่าเป็นข่าวทั่วไปนะครับอันนี้ข่าวรับสมัครงานก็ กดแก้ไขก็เป็นข่าวรับสมัครงาน โอเคนะครับตามนี้ นะ ก็จริงๆถ้าเราตอนที่เราเพิ่มเนี่ยเราบังคับให้เขาเลือกประเภทข่าวอยู่แล้วอ่ะจริงๆก็ไม่ต้องมีเอลก็ได้นะครับ อ่าหรือใครก็มีเผื่อไว้ก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ อ่ะโอเค นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดู ในส่วนของตัว ภาพประกอบข่าว ใช่ไหมตรงนี้นะครับภาพประกอบข่าวเราอาจจะ บี อาร์ ลงมาเลยไหมตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเอาไว้โชว์ตัว รูปภาพตรงนี้ใช่ไหมครับ รูปภาพ นะครับก็ เราอาจจะทำลิงก์ไหมแล้วให้คลิกไปนะครับจริงๆก็ทำลิงก์คล้ายๆกันกับ ตัว เมนก็ได้หรือใครจะเอารูปภาพเล็กๆมาโชว์ก็ได้นะใช้แท็ก A ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าเนี่ยก็จะคล้ายๆทำแบบนี้ตัวนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแท็ก A ในฟอร์มตัว main นะครับเพราะฉะนั้นผม copy มาเลย นะครับในส่วนของรูปภาพนะครับอ่าเปิดแท็ก A นะครับ อ่าตรงแท็ก A เลยนะครับแล้วก็ปิดแท็ก A ตรงนี้นะครับ copy แล้วก็มาวางอ่ะลองวางดูก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ อ่าอันนี้ทำเป็นลิงก์นะครับถ้าใครอยาก อ่าเนี่ยทำเป็นลิงก์แบบนี้แล้วก็คลิกไปอ่าเป็นรูปภาพอะไรแบบเนี้ย ก็คล้ายๆกันนะหลักการ นะครับ อ่า โอเคก็คือถ้าใครอยากดูรูปภาพใช่ไหมว่าภาพเก่าเป็นอะไรก็ให้เขาคลิกนะครับ ถ้าใครเอ่อ อยากให้เป็นอะไรนะอยากให้เป็นรูปเลยก็ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องระวังเรื่องขนาดนิดนึง ถ้าใครอยากโชว์เป็นรูปอ่ะทำให้ดูสองแบบแล้วกันถ้าใครอยากโชว์เป็นรูปก็เป็นแท็ก img ถูกต้องไหม อ่าเนี่ยก็จะเป็นแท็ก image เลย นะครับก็ source คืออะไรก็ตัวนี้เลยใช่ไหมอ่ะก็คือใช้ตัวนี้แหละนะครับใช้ตัว นี้เลยผมก็ copy แล้วก็วางนะครับ อ่าจริงๆอยากให้พิมพ์เอาด้วยนะครับ ถ้าใครอยากพิมพ์เอาก็ได้นะ โอเคแบบนี้เห็นไหม ก็ refresh นะครับ อ่าเนี่ยก็จะโชว์รูปภาพเก่า ขึ้นมานะครับ แต่ว่า เราอาจจะใส่ตัว width กับตัว height ให้มันนิดหนึ่งก็คือ มันอาจจะใหญ่มากใช่ไหมจริงๆก็ควรเป็น ย่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะครับสมมติผมใส่เป็นร้อยคือให้ให้เห็นแค่นั้นแล้วกันเนาะว่าเอ้ยมันมันมันคืออะไร ภาพอะไรแค่นั้นร้อยคูณร้อยแล้วกันนะ ใส่ ความกว้างกับความสูงใช่ไหม ให้มันเล็กนิดนึงเออพอละเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไปนะ เออโอเค กดแก้ไขนะครับ อืมเนี่ยให้มันเออแค่นี้พอ จริงๆควรเอารูปย่อนะครับ อ่ะอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะทั้งสองแบบ นะคราวนี้ถ้าเขาอยากได้ภาพใหม่ก็ค่อยเลือกใช่ไหมเออแล้วเราก็ค่อยไปทำกันต่ออ่ะคราวนี้เหลือสถานะข่าวนะครับ อ่ะ สถานะข่าวเราอ่าเก็บเป็นศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมอ่าถ้าศูนย์เนี่ยคือ คือข่าวทั่วไปใช่ไหมถ้าหนึ่งเนี่ยคือข่าวเด่น ถูกต้องไหม อ่าเพราะฉะนั้นเราก็มา อ่าต้องมาเช็ค if ละ ใช่ไหมครับว่าสถานะอ่าตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ ต้องมาเช็ค if แล้วว่าถ้านะครับ ตัว status ใช่ไหมอ่าตัว status เนี่ย มันเท่ากับ นะครับศูนย์อ่าเราก็ให้นะครับมัน checked นะ checked นะตัวนี้แหละ อ่า checked ที่ ข่าวอะไรนะครับโอเคเพราะฉะนั้นผมเปิด PHP เลย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เช็ค if นะครับตรงนี้อ่าเปิดตัวนี้ไว้เลยนะครับ อ่าผมก็ อ่าขอ copy row new ตัวนี้มาแล้วกันนะครับพิมพ์เองนะ พยายามพิมพ์เองนะครับผมก็เปลี่ยนจาก new file name เป็น new status หรือเปล่า new status นะครับ ก็ง่ายๆเลยใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบแล้วมันเท่ากับศูนย์เนี่ย เออมันมีอยู่สองอันแค่นั้นใช่ไหมจริงๆเรา if ถ้าเท่ากับศูนย์นี่ก็คือตัวนี้เลย อ่าเป็นข่าวทั่วไปเลยเพราะฉะนั้น นะครับผมก็ ตัดมาเลยแล้วกันนะตรงนี้ แล้วก็ echo นะครับผมใส่โค้ดเข้าไปแล้วกัน อ่า ตรงนี้นะครับมีสองอัน มันก็มีอยู่สองอันใช่ไหม ไม่ศูนย์ก็หนึ่ง นะครับอ่าผมก็ echo ไป เขียนได้หลายแบบนะจริงๆก็แล้วแต่ใครจะเขียนแบบไหนนะครับ โอเคผมก็ให้ echo สองบรรทัดนี้เห็นไหม อ่าถ้าไม่ใช่ศูนย์ใช่ไหมอ่าอื่นๆอื่นๆ else นะครับ ก็ เปลี่ยนตัว checked ตัวนี้มาให้ตัวข่าวเด่นแค่นั้นเองครับ copy มา แล้วก็วางลงไป อ่าก็ตัดตัว checked ตรงนี้นะครับ Ctrl X ตัดมาก็มาใส่ตัวนี้แทนแค่นั้น อ่ะ attribute checked ใช่ไหมก็คือ attribute ที่อ่าให้เราเลือกอ่าให้มันเลือกนะครับ คล้ายๆกับตัว selected ข้างบนนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก radio หรือ checkbox ก็จะใช้ checked แทนนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว เอช ที เอ็ม แอล ห้า ใช่ไหม อ่ะโอเคนะ มาลองมาลองดูนะ อืม ผมคิดได้อะไรก็เขียนลงไปนะโอเค refresh นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวทั่วไปใช่ไหมรหัสศูนย์สามเป็นข่าวทั่วไปไหมเนี่ย ศูนย์สามเป็นข่าวทั่วไป โอเค เรามาดูข่าวอ่าข่าวปกติใช่ไหมหรือข่าวทั่วไปนะครับ อันนี้อันเดียวกันนะ ข่าวเด่นอ่าถ้าผมคลิกตรงนี้มันต้องเป็นข่าวเด่นนะ อ่าโอเค เป็นข่าวเด่นละ โอเคนะครับ ถูกต้องนะ โค้ดเราถูกต้องละถ้าคลิกตรงนี้ต้องเป็นข่าวปกติหรือข่าวทั่วไป อ่ะโอเค นะครับอ่ะสุดท้ายนะครับ อ่าในคลิปนี้เราก็ไปดูในส่วนของ อ่า input นะครับที่เป็น hidden นะครับหมายความว่าไง คือเวลาที่เราจะกดแก้ไขข้อมูลเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องส่งรหัสใช่ไหมข่าวไปด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ย เราจะแก้ไขรหัสอะไรถูกต้องไหมอ่าต้องส่งไปกับฟอร์มด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมี input หนึ่งนะครับที่เป็น type พิเศษก็คือเป็น type เอ่อไม่ใช่พิเศษเราเป็น type ปกตินี่แหละนะครับ ชื่อว่า hidden นะครับ เราต้องตั้ง input ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อส่งนะครับ ไปกับฟอร์มด้วย แต่ว่า type นี้จะไม่เห็นนะ จะเห็นแค่ใน source code แค่นั้นนะครับ อ่าจะไม่มาโผล่มาให้เราเห็นข้างหน้านะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อย view source check โอเค ผมก็เปิด ตัว input นะครับ อ่าแล้วก็กำหนด type เลยครับ เป็น hidden นะครับ ตรงนี้แล้วก็ ตั้งชื่อให้มันเลยนะครับ ก็คือเป็น news ไอ ดี นะครับ ก็คือส่งรหัสข่าวนะครับ จากนั้นที่สำคัญก็คือค่าของมันนะครับ เนี่ยแหละ ค่าเนี่ยเราก็ต้องดึงมาจากฐานข้อมูลใช่ไหม ว่าเป็นข่าวนี่แหละนะครับ หรือใครจะเอามาจากการ get ก็ได้นะครับแต่สมมุติผมจะเอามาจากฐานข้อมูลแล้วกัน โอเค เพราะฉะนั้นผมก็ขอ copy ตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวเปลี่ยน ไอ ดี นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ เปิดปิด PHP แล้วก็ echo นะครับ ตัว new status ก็เปลี่ยนเป็น news ไอ ดี นะครับ อ่าโอเค แค่นี้นะครับ เราก็จะ ส่งนะครับ news ไอ ดี ไปกับฟอร์มได้แล้ว นะครับ แบบ hidden นะ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะมาเช็คใน อ่าตัวนี้แล้วนะครับ ผมก็เช็คอ่ะสมมุติ เป็นตัวรหัสสองแล้วกันนะ ผมคลิกแก้ไข โอเค ถูกต้องนะ เป็นข่าวรับสมัครงานนะครับ ข่าวทั่วไปอ่ะ เห็นไหม ไอตัว type hidden นะครับ เราจะไม่เห็นนะครับในเนี้ยนะครับ ผมนอกจากผมขวาแล้วก็ view source ดูดูรหัสต้นฉบับนะครับ ปึ๊บ อ่า เนี่ยนะครับ เนี่ยก็จะเห็นในตัวโค้ดละ อ่า โอเคนะ เป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ถูกนะ เป็นรหัสสองนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ เราน่าจะพร้อมนะครับ ในส่วนของการแก้ไขข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ต่อไปของเรานะครับ ก็คือเราก็ต้องกดบันทึก ถูกต้องไหมเออ แล้วก็ให้มันไปแก้ไขในตัว ฐานข้อมูลของเรา นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ